อ่ะเอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ แน่นอนนะครับต้นเดือนแบบนี้ก็เป็น INBODY ประจำเดือนเลยนะครับผม INBODY ประจำเดือนเดือนนี้เดือนอะไรนะ เอ่อเดือนพฤษภาคมหรือเปล่าวะ June มิถุนาแล้วเนาะอ่ามิถุนานะครับผม มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เดือนหกนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมไปดูกันเลย ไปดูกันเลยนะครับผมอ่า คือวันนี้ที่เสียงผมเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบว่า เอ่อร้อนในมันขึ้นนะครับ เสียงผมก็เลยจะพูดแบบนี้นะครับผม นะอาจจะแบบมีการรำคาญหูไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันร้อนในจริงๆนะครับ พูดแบบว่าอาจจะไม่ชัดนิดหน่อยนะครับสำหรับ body fat นะครับผมในเดือนนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วเนี่ย ก็บอกว่าบอกเลยว่ามันลดลงอะครับผมทุกคนมันลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับผมประมาณนี้ก็ถือว่า ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าก็ยังยังดีไม่เยอะนะครับ ดีเล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างน้ำเนี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ใช่ไหมครับ อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เออไม่ใช่ละ ห้าสิบจุดแปด นะครับ ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม คะแนนเพิ่มขึ้นมาสองคะแนนนะครับผม เปอร์เซ็นต์ fat ลดนะครับ น้ำเพิ่มนะครับผมดีมากเลยนะครับ Visceral Fat เนี่ยเท่าเดิมนะครับผม มาดู Muscle กันดีกว่า ห้าสิบสี่จุดศูนย์หก นะครับสำหรับเดือนนี้อยู่ที่เกณฑ์กูดนะครับผมนี่เกณฑ์กูดนะครับ ถ้าเกณฑ์ถ้าได้กูดเนี่ยต้องอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับผม ห้าสิบสองจุดห้า นะครับผมได้ ห้าสิบสี่ นะครับ เดือนที่แล้วเนี่ย ห้าสิบสามจุดศูนย์หก นะครับผมเดือนนี้ ห้าสิบสี่ นะครับ ก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเกณฑ์ของกล้ามเนื้อนะก็เพิ่มอีกแล้วนะครับ เดือนเดือนนี้นะตัวมันจะใหญ่ไปไหนนะครับผมใหญ่ไปไหนนะครับ โปรตีนนะครับ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ แล้วทำไมแอปมันเป็นภาษาจีนแบบนี้ล่ะครับ ปกติมันภาษาจีนอย่างนี้เหรอครับ โอเค มาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้อะไรนะ อ่า สิบเก้าจุดห้า อันนี้ สิบเก้าจุดหก ใช่ไหม เพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบเก้าจุดเจ็ด นิดหน่อยนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับ Basal Metabolism นะครับผมแน่นอนว่าต้องเพิ่ม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ดูนะครับ การเพิ่มมวลกล้ามเนื้อออกมา ศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ กิโลเนี่ย มันจะได้แคลอรี่ขึ้นมากี่แคลนะครับผม เมื่อกี้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ อันนี้ดูเดือนที่แล้ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด อ้าว แล้วทำไม <laughs> ทำไมมัน ทำไมอันนี้มันเยอะกว่าล่ะหนึ่งทำไมอันนี้มันเยอะกว่าล่ะ มันคิดผิดหรือเปล่า กำลังคิดอยู่ว่า มันเกี่ยวกับมวลไขมันไหมเนี่ย มันไม่เกี่ยวนะ อืม เอาเป็นว่าคิดว่าถ้ากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย ตัวไอ้ บี เอ็ม อาร์ เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับผม คนมันควรจะเยอะกว่า ก็ถูกแล้วป่ะวะ อันนี้ฮะหกอ่าอ๋อแต่น้ำหนักผมลดด้วยหน่อย เออ น้ำหนักผมลด น้ำหนักผมลด น้ำหนักผมลดอะไรวะ น้ำหนักผมลดใช่ไหม โอ้แต่มันก็ไม่มากนะ เออแต่เรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่าทำไมนะครับผมทำไม ทำไม muscle เนี่ยมัน มันเพิ่มนะ แต่ว่า บี เอ็ม อาร์ เนี่ยมัน มันเหมือนเกือบจะไม่เพิ่มเลย ศูนย์จุดนะ เนี่ย อันนี้มันเยอะกว่าด้วยเห็นไหม อันนี้หนึ่งหกเจ็ดแปด ไอ้เมื่อกี้หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เออ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็คือควร บี เอ็ม อาร์ มันก็ควรจะเพิ่มนะครับผม ตัว basal metabolism เนี่ย มันควรจะเพิ่มนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อผมเนี่ยเพิ่มเห็นไหม ห้าสิบสามจุดหก เนี่ย อันนี้ผม ห้าสิบสี่ เห็นไหม เห็นไหม ควรจะเพิ่มนะครับผม แล้วก็ อ่า bone mass นะครับผม สองจุดเก้า นะครับผม ในเดือน ในเดือนนี้นะ เดือนที่แล้วเป็นไงครับ สองจุดแปดแปด นะครับผม คือ bone mass ขึ้นนะครับผม ขึ้นทุกอัน ก็คือดีนะครับผม โดยรวมๆคือดีนะครับ เดือนนี้นะ ดีกว่าเดือนที่แล้วอีกนะ ถือว่าดีเลยนะครับ เดือนนี้ ก็เรียกว่าไงดีอะผมอะมีการออกกำลังกาย ไอแบบมีการกระโดดมากขึ้นนะครับผม มีการออกกำลังกายขามากขึ้น กล้ามเนื้อมันก็เลยเพิ่มได้อีกเรื่อยๆนะครับ คือ upper body เนี่ยเราเล่นมาเยอะแล้ว เราเล่นมาหลายปีแล้ว มันก็จะเพิ่มได้ยากนะครับผม ใครที่แบบว่าอยากจะเพิ่มแบบอยากเห็นตัวเลขอ่ะ เออแบบสายตัวเลขอ่ะ สายบ้าตัวเลขบ้าพลังอ่ะ บ้าบ้าแบบบ้าช่างอ่ะ เนี่ยบ้าช่างพวก INBODY อยากเห็นตัวเลขแบบ muscle เยอะๆอย่างเงี้ย ก็เล่นบนล่างนะครับผม เพราะว่าถ้าเล่นข้างบนเนี่ยมันก็เลขมันก็จะตันๆหน่อยนะครับผม คุณก็ต้องกินเพิ่มขึ้น คือคุณก็ต้องแบบ เออเปลืองตังค์อ่ะ เออกินเยอะอ่ะ ต้องกินเยอะเลยอ่ะแบบ เยอะมากๆอ่ะ เพื่อที่จะเพิ่ม boost ให้แป้งเนี่ยมันถึงนะครับ แล้วเราจะไล่เล่นหนักๆ เพื่อให้พัฒนากล้ามเนื้อให้มันขนาดใหญ่ขึ้นอีกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้มีงบแบบว่ากินเยอะๆมากขนาดนั้นนะ คุณก็เล่นแบบเป็นพวกขาไปนะครับผม มันก็จะเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มได้เร็ว ถ้าเกิดคุณยังไม่แบบมันไม่ค่อยเล่นขา หรือว่าคุณคิดว่ามัดไหนที่มันยังแบบว่าอ่อนแอกระจอกงอกง่อย เนี่ย คุณก็ลองเล่นนะครับ ก็เล่นไปเล่นไปเพื่อที่ทำให้มันเพิ่มเร็วนะครับ คือช่วงแรกเนี่ยที่มันยัง อ่า มันยังไม่สร้างเนี่ยมันจะเพิ่มเร็วมากนะครับผม คนที่แบบกล้ามเนื้อน้อยๆยังไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ย กล้ามเนื้อจะเพิ่มเร็วมาก ก็เลย มันก็เลยเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับผม คือผมเนี่ยผมก็เล่นมานานแล้วนะ อืม มันก็ค่อยๆ มันก็เพิ่ม เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเพิ่มอยู่อย่างต่อเนื่องนะ เนี่ยสังเกตแบบว่าเดือนที่ผ่านๆมาจากกราฟที่ถ้าเกิดคนได้เห็นนะนะ อืม มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะ กำลังคิดอยู่ว่า เออมันจะเพิ่มได้ถึงขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่ามันจะมาถึงเกณฑ์กู๊ดแบบนี้นะคือตอนแรกที่ซื้อที่ซื้อไอ้เครื่องนี้นี่มาเนี่ยอ่ะเลื่อนไปให้ดูตอนแรกก็ได้เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า คือมันก็เกือบเกือบที่จะขึ้นมาแล้วนะแต่มันก็ยังไม่ถึงไงแต่พอเราเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเนี่ย มัน เนี่ยมัน สกอร์มันลดก็จริงอะแต่กล้ามเนื้อมัน ห้าสิบสี่จุดศูนย์หก อะคือมันเยอะอะ คือถือว่าเป็น muscle ที่กล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญนะสำคัญมากๆนะผมกับการใช้ชีวิตกับการแบบว่า กับสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากๆนะ ถ้าเกิดคนที่อยากเก็บไขมันเยอะๆอะเก็บเป็นกล้ามเนื้อดีกว่านะผมมันแข็งแรงกว่าแล้วมันก็แบบว่าใช้งานได้นะครับแล้วมันเป็นตัวเก็บไกลโคเจนด้วยแล้วทำให้เราอ้วนยากด้วยนะครับแล้วทำให้ มันทำให้เผาผลาญพลังงานมากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วกินได้เยอะขึ้นนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยก็คือข้อข้อข้อดีของกล้ามเนื้อนะเออ ก็พูดไม่รู้เรื่องหน่อยก็ฟังฟังไปนะ นะฟังฟังไปนะฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ปิดไปนะไม่ต้องห่วง ยังไงนี่ ยังไงเดือนนี้ก็ดีแน่นอนนะไม่ต้องห่วงหรอกนะดูดิเห็นไหมโดยรวมก็ดีนะก็มีกระโดดมากขึ้น กระโดดไปกระโดดกระโดด มีกระโดดมีแรงกระแทกไงบอกแล้วแคลเซียมเนี่ยมันต้องแรงกระแทกเยอะๆรู้ไหมเออเนี่ยดูดิแรงกระแทกเยอะเนี่ย bone mass ขึ้นเลยเห็นป่ะ เออกล้ามเนื้อก็ขึ้น โปรตีน กินโปรตีนก็กินเยอะขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็เพิ่มขึ้นเนี่ยไปเริ่มปกติเนาะ เออประมาณเนี้ยทุกคนก็อย่าลืมกินโปรตีนกันละกันนะ แป้งก็สำคัญคาร์โบไฮเดรตสำคัญนะครับไขมันให้มันน้อยๆหน่อยเออนะจำไว้นะครับโอเคทุกคนประมาณนี้สรุปโดยรวมสรุปอีกทีนึงนะอีกทีนึง body fat นะครับเดือนนี้นะ เพิ่มอ่าลดลงนะครับผมข้อดีจากประมาณ ศูนย์จุดห้า เกือบเกือบประมาณนี้ น้ำเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ ศูนย์ จุดเท่าไหร่แหละนิดหน่อยนะครับ visceral fat เท่าเดิม muscle เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์ จุดนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้ครึ่งครึ่งตีครึ่งครึ่งไว้ โปรตีนมา ศูนย์จุดสาม นะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ bone mass เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผมนิดนึงนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่เพิ่มนะ โอเคนะครับผมก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแผนของผมนะก็ช่วงนี้ก็มีการเหมือนกับ ทำสกิดเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็ ไขมันมันอาจจะลดลงมานิดนึงนะผมแต่ก็ยังกินเหมือนที่ทุกคนเห็นในเพจนะครับก็กินเหมือนเดิมนะครับผมไม่เคยละจากของอร่อยนะครับผมชีวิตเราจะเกิดมาทำไมนะครับถ้าเรากินกะเพราไข่ดาวไม่ได้เรากินขาหมูไม่ได้เรากินยำปลาดุกฟูไม่ได้เรากิน เอ่ออะไรอะไข่เจียวไม่ได้เรากินอ่าข้าวผัดกระเทียมไม่ได้เรากินสุกี้น้ำไม่ได้เรากินอะไรไม่ได้เนี่ยอย่าเกิดเลยจริง ของอร่อยเยอะแยะยังกินขนมเค้กไม่ได้เออ นะทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ